สวัสดีครับ ผมก็คนหนึ่งที่ได้สมัครวิ่งโครงการก้าวท้าใจของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ในโครงการนี้ก็คือการส่งผลการวิ่งมันจะทำได้ยากมาก วันนี้ผมก็เลยมีวิธีในการที่จะเข้า ส่งผลในแบบของผมเองนะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดแอปเข้าไปนะครับ เปิดแอป เปิดก้าวท้าใจนะครับ แล้วก็กดไปที่ส่งผล มันก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นตัวหมุนให้เราอย่างเงี้ย จะใช้เวลานานมาก ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเกิดปัญหานี้เช่นเดียวกัน ผมก็เลยมีวิธีของผมเองก็คือผมกดโน่นกดนี่กดไปเรื่อยจนมันสามารถส่งได้ ตรงนี้ก็คือเมื่อเราแบบนี้มันก็ส่งไม่ได้ใช่ไหม ยังไงมันก็ส่งไม่ได้ มันจะหมุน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  ผมก็เลยใช้วิธีการด้วยการแก้ปัญหา โดยของผมเองนะครับ เครื่องของผมคือเป็น เอ่อ Redmi แปด แต่เครื่องของท่านอื่นผมไม่ทราบใช้อะไรนะครับ เนี่ยผมก็คือไปกด ที่ตรงนี้เหมือนกัน มันก็เหมือนกันเลย มันจะเข้าไม่ได้ มันจะหมุนหมุนอย่างนี้เหมือนเหมือนเดิม บางคนบอกว่าเน็ตช้า ผมก็ไม่ไม่ทราบนะว่าใช่หรือเปล่า เพราะเน็ตของผมคือความเร็วประมาณสี่เมกนะครับ แล้วก็กดดูอื่นๆตรงนี้ มันก็ เข้าได้เท่านี้ มันไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ กดตรงนี้ก็เหมือนกัน มันก็เหมือนเดิม มันก็กลับมาหมุนเหมือนเดิม ทีนี้ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรกันแน่ อ่านในคอมเมนต์หลายๆคนเกิดปัญหาเหมือนเหมือนกัน ผมก็ใช้วิธี กดไปที่ไข่ปลาด้านบนสามจุด แล้วก็มาเลือกตรงเปิดด้วยแอปอื่น ปรากฏว่ามันเข้าได้ครับ มันเข้าไปส่งผลได้ มันจะปรากฏหน้านี้ ขึ้นมา เนี่ยหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไป เลื่อนหน้าจอมันมีให้ส่งผลกดลงไป เมื่อกดลงไปก็ทีนี้มี ระยะทางที่เราจะกำที่เราสามารถลงไปได้ มีระยะทาง มีระยะเวลา แล้วก็มีให้เราส่งรูปภาพได้ด้วย รูปภาพที่เราแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ดูผลตรงนี้ที่สามจุด แล้วก็กดดูผล เราก็จะเห็นว่าของเราก็คือเราวิ่งได้ระยะทางกี่กิโลเมตรแล้ว เหลือระยะเวลาอีกเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าบางครั้งรูปโปรไฟล์มันไม่ขึ้น เนี่ยเหมือนวันนี้ก็รูปโปรไฟล์มันไม่ขึ้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร ธรรมดารูปโปรไฟล์มันจะขึ้นว่าเออเป็นรูปตัวของผมเองใช่ไหม แต่วันนี้มันก็ไม่ขึ้นรูปโปรไฟล์อ่าเนี่ยเพิ่งมารูปโปรไฟล์ หรือ อาจจะเป็นไปได้ว่าเน็ตช้าผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าผมใช้วิธีนี้ในการส่งแล้วก็มันส่งได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่ากลับไปส่งด้วยระบบเดิมมันก็จะหมุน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 มันจะไม่ส่งได้ ผมจึงอัดคลิปนี้มาเพื่อเอ่อให้ ท่านอื่น ได้เอาไปลองใช้เผื่อจะใช้ได้โชคดีนะครับสวัสดีครับ